อุปกรณ์การทดลอง การทดลอง ฟอร์ สี่ หนึ่ง แอมมิเตอร์กระแสสลับ สอง หลอดไฟไส้ทังสเตน สาม มิเตอร์กิโลวัตต์ชั่วโมง สี่ ชุดทดลองหม้อแปลง ห้า ชุดกระป๋องแคลอริมิเตอร์กับขดลวดความร้อน หก มัลติมิเตอร์ เจ็ด เทอร์โมมิเตอร์ แปด นาฬิกาจับเวลา เก้า เครื่องชั่ง วิธีการทดลองตอนที่หนึ่ง การวัดกำลังไฟฟ้า ต่อหลอดไฟขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ เข้ากับมิเตอร์กิโลวัตต์ชั่วโมง ตามวงจรในรูป แล้วจับเวลาพร้อมกับนับจำนวนรอบจากการหมุนของจาน ในมิเตอร์กิโลวัตต์ชั่วโมง เพื่อนำไปคำนวณหาค่ากำลังไฟฟ้า การอ่านจำนวนรอบจานหมุนมิเตอร์กิโลวัตต์ชั่วโมงให้นับจำนวนรอบโดยตรงจากการหมุนของจาน โดยสังเกตจากขีดสีบนจานหมุน ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ตำแหน่ง เอ วี ซี สองร้อยห้าสิบ แล้ววัดแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสสลับของบ้าน โดยวัดที่ปลั๊กไฟโดยตรง วัดค่ากระแสที่ไหลผ่านหลอดไฟโดยต่อจากสายจากฐานหลอดไฟไปยัง เอ ซี แอมมิเตอร์ ที่จัดไว้ให้ เพื่อคำนวณหากำลังไฟฟ้าที่ใช้จากสมการ P เท่ากับ ไอ วี เปรียบเทียบกำลังไฟฟ้าที่คำนวณได้ กับค่าที่ระบุไว้บนหลอดไฟ ตอนที่สอง หม้อแปลงไฟฟ้า จากชุดทดลองหม้อแปลงที่ใช้มีแกนเหล็กอ่อน ซึ่งประกอบด้วยแผ่นเหล็กบางๆ ประกบกันเป็นแกนเหล็กรูปตัว E และรูปตัว I ให้ถอดแกนเหล็กรูปตัว I ออก แล้วพันขดลวดทุติยภูมิ ด้วยลวดตัวนำหุ้มฉนวน รอบขาแกนเหล็กรูปตัว E ประมาณ สิบ รอบ ประกบแกนเหล็กรูปตัว I ให้แน่น พร้อมรัดด้วยสปริงให้เรียบร้อย กดสวิตช์ให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิ แล้ววัดแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าปลายขดลวดทุติยภูมิทั้งสอง โดยใช้มัลติมิเตอร์ซึ่งปรับไปที่ตำแหน่ง เอ ซี วี สิบ โวลต์ คำนวณหาจำนวนรอบของขดลวดปฐมภูมิจากสมการ แล้วเปรียบเทียบจำนวนรอบที่คำนวณได้กับที่พันอยู่จริงของขดปฐมภูมิ พร้อมทั้งหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน ตอนที่ สาม การหาค่าสมมูลไฟฟ้าความร้อนและประสิทธิภาพของหม้อแปลง ต่อหลอดไฟกับมิเตอร์กิโลวัตต์ชั่วโมง กดสวิตช์ปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านวงจร เพื่อปรับขีดสีบนจานหมุนของมิเตอร์กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้มาตรงกับช่องตัวเลขด้านหน้า เมื่อขีดสีบนจานหมุนตรงดีแล้ว จึงกดสวิตช์หยุดปล่อยกระแสผ่านวงจรโดยถอดหลอดไฟออก พันขดลวดทุติยภูมิด้วยสายไฟประมาณ สิบห้า รอบ ที่ขาแกนเหล็กรูปตัว อี และปิดแผ่นตัว ไอ รัดด้วยสปริงให้แน่น เช็ดกระป๋องแคลอริมิเตอร์และแท่งคนให้แห้ง นำไปชั่ง จากนั้นจึงใส่น้ำลงไปประมาณ หนึ่งในสาม ของกระป๋อง แล้วชั่งอีกครั้งเพื่อหามวลของน้ำ ประกอบชุดแคลอริมิเตอร์ด้วยอุปกรณ์ตามวงจรในรูป โดยสายที่ต่อในวงจรแต่ละจุดจะต้องแน่นเพราะมีกระแสไหลผ่านมาก เริ่มทดลองโดยวัดอุณหภูมิของน้ำทุกๆ หนึ่งนาทีเป็นเวลา ห้า นาที พร้อมกับคนน้ำเบาๆ โดยที่ยังไม่ให้กระแสไหลผ่าน เพื่อวัดอุณหภูมิเริ่มต้น จนกระทั่งครบ ห้า นาที จึงกดสวิตช์ เอส ให้กระแสไหลผ่านขดลวดความร้อน อย่าลืมนับจำนวนรอบของการหมุน คนน้ำต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับวัดอุณหภูมิทุกหนึ่งนาที จนถึงนาทีที่ ยี่สิบ จึงกดสวิตช์ เอส หยุดให้กระแส แล้ววัดอุณหภูมิต่อไปอีก สิบ นาที ขณะวัดอุณหภูมิจากนาทีที่ หก ถึงนาทีที่ ยี่สิบ ให้วัดกระแสความต่างศักย์เฉลี่ย พร้อมทั้งนับจำนวนรอบของจานหมุนในมิเตอร์กิโลวัตต์ชั่วโมง หาปริมาตรส่วนที่จมน้ำของเทอร์โมมิเตอร์ คำนวณประสิทธิภาพของหม้อแปลง เขียนกราฟอุณหภูมิกับเวลาพร้อมทั้งแก้ไขการสูญเสียความร้อนโดยวิธีของโรแลนด์และเฟอร์รี่ เพื่อหาค่า ที ไอ และ ที เอฟ คำนวณหาปริมาณความร้อนที่เกิดขึ้นในระบบ คำนวณหาสมมูลไฟฟ้าความร้อน แล้วเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐาน พร้อมทั้งหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน